เดี๋ยวดิ
แตงโมเป็นของผมครับ
ต้องผัดไม่มีผักตรงนี้ ไม่รู้ว่าไม่ค่อยไปใครไปแล้ว นี่ไม่มาทวง
อร่อยผมอร่อยมากเลย ผมเป็นคนที่ชอบกินแตงโมที่สุดครับ วางยังไม่มาวางส่วนมากจะอาบน้ำก่อน
ห่วงโต๊ะไง
ถ่ายเดียให้ดูหน่อยเดีย นี่เดียอยู่นี่ครับ ครับ เจ้าซีเดี๋ยวผมให้น้องกินเสร็จก่อนแล้วผมถ่ายให้นะเจ้าซีมันอยู่ตรงเจ้ายักษ์น่ะ คือคนไหนที่ทุกคนถามมาแล้วผมถ่ายไม่ได้คือน้องกำลังโซยอยู่ทุกคน
คือผมไม่ให้ถ่ายไปแล้ว
นี่เป็นไงอ้าวแดกโชว์ไป คือถ้าน้องกำลัง ถ้ากำลังแบบกินหรืออะไรแบบเนี้ย อ้าวดูดีมาไปก่อนครับ <laughs> อันนี้ชื่อเจ้าเสือนะ เลี้ยงพอดีว่ามีแม่ๆที่เข้ามาจากปัตตายักษ์มันจะแบบ
บางไลฟ์กับใครครับเนี่ย
อิ่มเลยครับมาแล้วมาแล้วทุกคน
เฮ้ยนี่เป็นสียาใหม่บางเท
สีอะไรอ่ะสีเขียว
ใช่ครับ สีเขียวมิ้นท์ นี่บอกว่าผู้ใหญ่หล่อ
ชมอย่างนี้เอาแตงโมไปชิ้นหนึ่ง
อันแน่กัดไม่ได้
<laughs> ไปกินอะไรได้ไหมเนี่ย
กินโจ๊ก
กับพี่โมครับแน่ช่วงนี้มือขึ้นครับแมนยูพี่โมก็ยิ้มใหญ่ <laughs> ช่วงนี้ไปแซวมากไม่ได้แล้วอยู่ใต้ตีนมันเดี๋ยวมันว่าเอา พอเปล่าแก๊สพอหรือเปล่า ได้อะไรมาอีกแล้วล่ะ
เกงในอ่ะ
กางเกงไหน ยิ้มแน่
เกงใน
<laughs> คนถามหาวังเยอะเนี่ยผมบอกว่าวังไปอาบน้ำ <laughs> นี่ ไงดูเอวเนี่ยวันนี้มีทั้งปลาวาฬทั้งรถไฟ
เนี่ย
ทั้งรถสปอร์ตอะไรไม่รู้เต็มเลย
ส่งให้ผมหน่อย
<laughs>
ใช่อ่ะแม่คนไหน
แม่แววแล้วก็เนี่ยแล้วก็คนก็ส่งหัวใจส่งอะไรกันตลอดนะ
รบกวนเข้าส่งช่องผมด้วย เดี๋ยวบางเขาลงไลฟ์มาส่งช่องผม
ได้เยอะแล้วมึงอะ คนถามหาเยอะเลยด้อมมีคนเยอะยังตอนเนี้ย600เธอดีแล้วน้อยหน่อยเรื่องไม่ยุ่งดิผมเชื่อกูดิ
เคยไปจัด
จะไปจัดฟัน
รอ
เดี๋ยวก็ผอมไม่กินไม่ได้
ฟันผุกี่ซี่นะ
6 6 5
6อุ้ยวันนั้นใคร ตอนเตะหรือตอนใครวะที่ว่าผุ11ซี่เนี่ยนะ <laughs> อาวางพูดอะไรผู้ใหญ่แปลด้วย <laughs> เขาบอกว่าเองล่าจะหล่อสุดแล้วในหอ
โอ้
ด้วย <laughs> เขาบอกว่าเองล่าจะหล่อสุดแล้วในหอ
โอ้
หล่อสุดแล้วในหอ อ้อมแกล้งอาวังครับนี่ไง
ไม่ถ้าไม่ติดว่า
ว่าอะไร
มีกัปตันนันโดนแล้ว
เนี่ย มันบอกว่าถ้าไม่ติดว่าป้อมเป็นกัปตันนะโดนแล้ว นะ
คิดนานแท้
กูก็รออยู่มันจะพูด
ผมคิดว่าเราจะพูดว่าถ้าไม่เสียเป็นคนดัง
สีเศร้าอายุ15ครับครับ แกงน้ำหยิบไปอีกได้เลยนะถ้วยมีหมีหาวอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยวรากรนี่ดิไอ้น้อง
แล้วไม่มีก๋วยเตี๋ยว
กูอาจจะ ไม่ใช่ก็เขาเลี้ยงอาหารนี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูทำให้กิน พรุ่งนี้ มาแล้ว อะไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บางไปซื้อยาว นี่มากันแล้ว3ซุปตาไอ้ทีมจะหนีไปไหนล่ะนี่
แกนนะครับ
ทำเลย
แกน
เรากินอะไรเด็ด
เลี้ยงเดี๋ยวรวมไปน้ำ โอ้ แตงโมหวานมากแต่เปลือกโคตรหนาแต่เปลือกโคตรหนา
ตัวกามเลยเนี่ย
เห็นเขาบอกว่า แตงโมหวานจริงอ่ะ
ใครวะ
หวานมาก แตงโม ได้อะไรมาอีกแล้ว
กางเกง
กางเกง
ใน
พี่จีของพี่ตั้งอยู่หน้าห้องตั้งนานแล้ว
ถุงโคตรใหญ่
กล่อง เบลเลอร์เลย
ทุกคนดู
ไอ้ถามมึงดังก็แดงเนี่ยแหละ
ไอ้ตังนะเจ้าตังนะ
ถ้าผิดคน
มึงกลับบ้านไปกินเดี๋ยวมึง
ไหนมัน
ไม่ผิดด้าน
สวยเลยวัง
สวยมากเลยนะ
ผิดข้าง
นาสวยมากเลยนะ
ไปเล่นบอลวันนี้
ไปเอาสวมใหม่เอาสวมเลย
แล้ว
ดึงมาอีกดิมาข้างหน้าเลย
นี่
เฮ้ย
เล่นบอลเล่นบอล
ขอชื่อใหม่ด้วยทุกคน
พอ
เดี๋ยวอัดอะไรนะเขาอัดไปแล้วเลยเนี่ย ขอบันทึกแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
บางอิ่มแล้วตามไปกุ้ม
โอเคสลามฟรีไปแล้ว
บางไปแล้วนะ
ฟรีไปเฮ้ยอะไรวะ
ไปแล้ว
กินก่อนดิ
ไปทำภารกิจจักรวาล
ให้มันกินก่อน เนี่ยเอา มาใส่จานไปดิ มากินก่อนเร็วๆ ไอ้มอน ไปเร็วถ้าไม่กินนะวันหลังไม่ต้องมาละกินเลย มาเร็วๆ
แม่ให้กินเลยเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
เขาให้กิน เอ้ามาแล้วคนถามหา ลุงมาแล้ว โอ้มึงเหมือนกันหมดเลยว่าสี่คนหลังจะมากินก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใหญ่หนู
เดี๋ยวไม่มี
ผู้ใหญ่หนูกลับบ้านแล้วนะ
ไปเลย
เฮ้ย ในใจอยากกิน ไม่กล้ากิน
อ๋อแน่ๆนะจริงๆอยากกินไง แล้วก็เขาไม่เชิญหรือว่าอะไร
คือหนูนี่หนูดีของร่างกายอยู่หุ่นจะได้ผอมเพรียวเรียวแบบโบติ
เนี่ยข้าวต้ม
บ๊ายบายนะคะว้ายคนดูผู้ใหญ่เยอะมาก
เดี๋ยวเอาต้มไก่
เขินจัง
เดี๋ยวบางเขาต้มใส่ข้าวขาวให้มาหน่อย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้
ผู้ใหญ่หนูกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
เจ๊เดี๋ยวเอาข้าวขาวใส่ถ้วยแล้วก็น้ำต้ม ราดหน่อยดิไอ้ก๊อฟไม่ได้กินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่มีเดี๋ยวเอาน้ำต้มไก่ แล้วเดี๋ยวดูข้าวตรงที่มันนิ่มหน่อย ฟกอบนะฟกอบคงเห็นไลฟ์แล้วหิวนะครับนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหไลฟ์เองเลยเหรอ
โอ้ยสวัสดี 5,700 ท่านนะผมก็ไม่ได้ดูเลยว่ายอดคนเยอะนะครับ โอ้ทุกคนเนี่ยดูมาอวางบอกนี่เนี่ยดูมาตั้งนานแล้วไม่มีคนเคาะใจแน่เลย300,000 กว่า
เซฟให้หนูหน่อยเซเลบคนดัง
โอ้โหเต็มด้วยเหรอ
ไม่ให้ผมขึ้นไลน์ไหมก็พี่เจกับบัง
พออวัง
ช่องวีโอ
สู้อวังไม่ได้หรอก
คนดูบัง 5,000 กำลังกินอยู่ครับ
ไม่เหลือ
เออ
ผู้ใหญ่ต้องเป็นล่ามให้ด้วย
ผมเป็นแบบเนี้ย
นี่เดี๋ยวใส่กล่อง
จานา
ครับ
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ซ้อน
ที่จริงจะเซ็นชื่อตัวเองกลัวคนไปอ่านแล้วไม่รู้อีกใครวะเนี่ย
เขาบอกว่าชื่อ ออฟใครชื่อออฟ
บอก ใครอะพี่ออฟ มา
ยกไปบ๊อบ
วางบอกไปดิว่า ผู้ใหญ่ซ้อนไม่ว่างแจกลายเซ็นอยู่
คนดังคนดัง
มึงอย่าโดนกูสิลายมือกูยิ่งเละๆอยู่
ไม่ ผู้ใหญ่ลายมือลายตีเนี่ย
แม่แล้วว่ามันไว้ซะเยอะด้วย
แล้วต้องรูปนี้ด้วยนะเนี่ยต้องรูปนี้ด้วยนะ
ที่ไหน
อันนี้ต้องแปลไหมผู้ใหญ่
ทีนี้มึงพูดชัดเลยได้วัง
ที่อื่นต้องแปลผู้ใหญ่ต้องเป็นแปล
แม่แล้วคนดูสะใจซะด้วยนะ ใคร เอาใครกดขำนี่เดี๋ยวบล็อกเลยนะ ไก่วัง ไก่ทอดกูยังอยู่ในมือมึงแท้ๆเล่นงานกูแล้ว ทุกคนดูนะ มันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะทุกคน วางไว้
แล้วถ้าเดินบวชผมจะอยู่ไง
ทำไม มึงอยู่ไงทำไมอ่ะ มึงก็มาแก้บวชที่นี่
กินข้าว
ข้าวสุโขก็ซื้อไว้นี่
มันไม่เนี่ยไม่บวช
ไม่แต่บางก็จะเอาข้าวแล้วก็แยกกลับไว้ แล้วบางก็จะหุงข้าวอันใหม่เลยอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะได้ไม่เสีย โต๊ะที่ไหนผมเละเทะ
ยังไม่เห็นชกกูเลย กลับบ้าน มาอยากให้กับผู้ใหญ่ ชอบเยอะ
น้องเต้ซูชิไหมซูชิเต็มเลย นี่น้องพีชอ่ะ ที่เสื้อขาวได้เลยครับได้เลยครับ
ที่อยู่ในห้อง
สลามบางวังมึงรับสลามเขายังอ่ะ
รับมาแล้ว
พี่ยุ้ยน้ำ
วันนี้เด็กเจ็บฟันกันเยอะเลยแบบ
ผมบางคนดูโคตรเยอะ
ธรรมดานะพีคปกติก็อย่างเงี้ยแหละ
ไปกินข้าวครับ
บางกินแล้ว
ไปพีเค
หืม
พีเค
กินหรือยังครับ
พีเคบังเหรอ
กลับตอนไหนกลับ
ถ้าคนดูแบบ
เราไปกินทีหลัง
ถ้าบางไปพีเคใครชนะแน่
แค่เห็นก็อิ่มแล้ว
แค่เห็นก็อิ่มแล้วขอสักขา
กลับไปครับ อันนี้เป็นปลาสลัด
พริกแม่ในด้อมถามหาลูก แม่ในด้อมถามหาว่าหนู
เนื้อหมดแล้ว กินอันนี้เลย
หน้าอะไรอร่อยสุด เจ้าพริก
น่ากิน
ทีพริกแย่งไม่เห็นบ่นเลย ทีคนอื่นแย่งแล้วเห็นบ่น
ผมอิ่มแล้วครับ แล้วผมไม่ให้ เขาไปทุกคนละ สี่
สี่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 เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
ซูชิเหลือเยอะมาก
ห้าคำก็อิ่มแล้ว
ไม่แล้วพวกพี่ๆไม่กินกันบ้างเลย
เดี๋ยวทีเดียวค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ทีเดียว
อันนี้ครบแล้วบุญแล้ว
ไป
เห็นได้ยินเลยเป็นผู้ใหญ่นะเห็น
ชั่วโมงนี้ คือชั่วโมง คนดังนั่งกิน
ผู้ใหญ่ถามที่ไปหาแอปเปิ้ลให้โค้ดย้อน
เรื่องแอปเปิลมันยังไงอีกวะกูเนี่ยคนถามกูก็ไม่รู้เรื่องอีกจะเล่าก็เล่าก็ไม่ได้
อะไรระวัง สวยและอะไรนะ
แอปเปิลก็หายไง
ไม่
กูขอฟังจากปากมึงว่าคนย้อนก็ใส่ร้ายมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอามึงว่าไปเลย
มันอยู่ที่วัดนะ แล้วก็ FC อ่ะ ก็ฝากให้ผม
ฝากแอปเปิลให้เอง
ไม่รู้แต่ว่ามันฝาก2 ถุง แล้วก็ผมตั้งไว้ บนรถ แล้วก็เขาฝากอาดิบอีก2 ถุง อาดิบก็ตั้งไว้บนรถ แล้วก็พอถึงที่ภาคปัตตานี หาแอปเปิลหาย แต่ว่าผมกินเลยผมไม่ได้กินเลย
อ๋อแอปเปิลที่คนให้เองอ่ะหายไป และที่ให้ดิฟด้วย แล้วสรุปแล้วไปไหน
ตั้งบนรถไม่รู้อยู่ไหน
แล้วอาจารย์ให้ขึ้นห้องวะ
เหลือแต่กล้วย
โค้ชให้ขึ้นห้องวะ
แล้วจะกันยกว่าถ้าไม่เจอไม่ต้องขึ้น
หมายถึงแอปเปิ้ลนะ
เขาเจอไม่ต้องขึ้น
ถ้าไม่เจอแอปเปิ้ลก็ไม่
มึงลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ก็อยู่บนรถอ่ะ แล้วผู้ภัยเขามา
ทำความสะอาด แล้วก็เก็บลง
ไม่รู้อันนั้น
กู้ภัยไปกิน
เลย
มึงไปโทษกู้ภัยเขาปะเนี่ยเดี๋ยวดราม่ามาด้วย
ไม่ใช่ผมว่าเขาคนผมไม่รู้ว่าใครกิน
ป้าบอกว่าอะไรนะซัวและกูอะไรนะ
เนี่ยคนก็ถามว่า วังถามคำเดียวเลย มึงเล่าอะไรมาเยอะ
ซัวและกูเลยนะ
ซีวังล่ะ จะถามว่าวังซีล่ะหรือเปล่าเนี่ยนี่อยู่นี่ เอ้ยผู้ได้กำลังกินอยู่ เดี๋ยวมันหาว่าถ่ายมันตอนไม่หล่อนะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็ทำเป็นแบบ
อร่อยแค่นี้ทำ
จริงๆคนจะหล่อหล่อทุกตอนแหละผู้นี้
อร่อยอร่อย
FC อุปกรณ์นอนละ เราอยู่ในห้อง นกกำลังไงยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวค่อยใส่ส่งให้ลอง
ผมว่าทีมงานทานได้แล้วครับ
จัดไปสอง
ใช่เรียกมาทานเลยดีกว่า ไม่ใช่เดี๋ยวมันเย็นซะหมดไม่ใช่เพราะพัดลมมันก็เป่าอยู่ตลอด
มันน่าจะเย็นมาตั้งแต่นานแล้วค่ะ
น่ากลัวว่ามันจะแห้งแบบพัดลมมันพัดนะครับ เนี่ยพวกขนมจีนทานได้เลยครับทานได้เลย เพราะน้องก็ไม่มีละที่ น่าจะครบแล้วแหละ แต่เดี๋ยวมันจะมีคนที่ว่ามากินก่อนมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะเดี๋ยวมันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะวนออกมาอีกรอบหนึ่ง
มีมาเลยเรียกมาเลยมีอีกเยอะ กลัวแต่จะไม่พอ
ระวังมึงพูดอะไรบ้างดิคนเขาถามเนี่ยอร่อยไหมก็ตอบสักหน่อย เวลากินห้ามพูดใช่ไหม
กดมัน
บดฟันสมควรอยู่แล้ว จะร้องครับนายวังจะร้องอยู่แล้ว บดฟัน หันไปก่อนเนี่ย วังจะร้องทุกคน
เขาว่าเขาถามโจตุย
ไม่บอกว่าเวลาอยู่ไหน น้องๆอีกนะครับ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนดูนะ
กลัวตีนหมดผู้ใหญ่กลัวตีนหมด
ครับ ทุกคนน้องๆมารุมกันใหญ่แล้วทุกคนดูนะ โอ้โหน่ากลัวยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกนะครับผมบอกเลยสุดนี้ไอ้วางมีคนกด3ด้วยว่ะ นี่เจ้าซีนุ่นเจ้าเตอยู่นุ่นกินอยู่นะทุกคนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเตมันก็มาเข้ากล้องให้ผมทุกคน
เขากด2แสดงว่า
คุณรอแป๊บนะครับ มาแล้วมันมาแล้ว เลิกพิมพ์สักทีนะครับมาแล้ว
นาว
ได้ครับได้นาวมาเร็วจะได้ทีเดียวเดี๋ยวก็ถามหานาวอีกทุกคนถ้าใครดูแล้วนะแล้วก็เป็นพยานไปด้วยว่ามันมากันแล้วนะ มันมากินแตงโมนะครับตอนนี้ เผื่อใครมาถามว่าเตล่ะนาวล่ะนี่แล้วเดี๋ยวมาหลังๆเนี่ยเขาพิมพ์รวมกันไปเลยนะเตนาวมายัง โอเคไหมทุกคน สี่ถ่ายรูปอยู่ พี่เต เตหน้าใสเลยก็บอกฟิลเตอร์ผมดีครับไม่ได้เป็นที่หน้ามันใสหรอก
ยอมบางยอม
แตงโม เนี่ยบางขอให้แล้วเดี๋ยวมึงเอาถาดนั้นเข้าไป ให้นาว บางขอไปให้แล้วนะถาดนั้นนะ ถาดแตงโมนั้น
นะครับ
เรื่องงานเหมือนกัน ให้ยกเข้าไปเลยทั้งถาด สองคนเนี้ยมันไม่ได้ชอบแตงโมนะทุกคน แต่ชอบของหวาน แตงโมมันหวานมากใครเป็นคนซื้อแตงโมครับผมถามจริง เขา ไปถามคนขายผมทีว่าชื่อพันธุ์อะไรนะ หวานมากครับแต่เปลือกนี่เป็นคอนโดเลยครับดูความหนานี่ ขึ้นมานี่ แต่หวานจริงนะแตงโมหวานมากครับ
อยากกินนะคะ
นั่นรอบสองหรือเปล่านะ ถึงกับตกใจเดี๋ยวผมรอที่ ดูแล้ววันนี้ยังไงก็ ยังไงได้กินแน่วันนี้ มีแต่คนทำฟันกับคนปวดฟันเต็มไปหมด จะไปกันยัง
ลูกพี่หรือแม่กันแน่เนี่ยพี่นะ
ตามแม่แค่นี้ก็เดี๋ยว
เอาเข้า แม่ใจเย็นนะอย่ากินหัวลูกนะไม่ได้ เอาไปเอาไปหน่อยค่ะมันไฟละ
นี่ยืนทางนี้นี่หันไปนั่นแหละ ไม่ใช่คนต้องไปอยู่ข้างโน้น แล้วดาวหันมานี่
โอ้ดาวอะไรวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่แหละ
นั่นแหละ ต้องให้บอกเลยเรื่องสร้างภาพไว้ใจผมครับนะเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปี
ไม่เห็นเอาอย่าง
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายปีเรื่องสร้างภาพไว้ใจผมได้
แต่ว่าจะลาออกแล้วใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ครับ มีคน มีคนบอกว่า
ตั้งแต่เป็นดารานี่ acting หนัก
โอ้ยเพื่อน
ฉันเจ็บบอกอร่อยค่ะ
ถ้า
น้ำไม่แต่ฟัง
พี่เขาอยากถ่าย3คนด้วยอ่ะ พี่เขามาไกลให้พี่เขา
สวิตเซอร์แลนด์ด้วย โอเค มึงถ่ายรูปเขาดีๆเขามาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ
จะไปนอร์เวย์
เออ
เอาซูชิไปกินมัน กล่อง คนละกล่องไปเลย
ถ่ายจังเลยอ่ะ
เอาทุกคนดู ยักษ์ไลฟ์เหรอ ยักษ์ขึ้นไลฟ์นะ และยักษ์ไลฟ์ตอนนี้จะมีคนดูไหมเนี่ยมาไลฟ์พร้อมผมยักษ์เดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์ให้ยักษ์หน่อยแล้วหลีกทาง ผู้ใหญ่ถามหน่อยเตไปหาหมอเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวขออีกบ้างอีกอันเดี๋ยว
ไอเตไปหาหมอเป็นไงบ้าง เตบอกหมอสวยครับ อ๋อไม่ใช่ แต่ทุกคนถามว่าไปหาหมอเป็นไงบ้างนะ
รักครับ รักครับ รักครับ
นี่
รักครับ อันนี้คืออะไรพี่รักใครอ่ะ
เอาไว้ไปดู ไปละโอเคโอเค
เพื่อนซูชิ
เออซูชิไปด้วย นี่
ใช่เด็กอยู่ปะวะ ครับ
เฮ้ยประกอบไม้แล้วเลยทุกคนมาแล้ว
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
เอาเถอะเดี๋ยวบาง
10 บาท
ไม่ใช่บางคิดรวมไปกับนี่แล้ว
ครับ
คนถามหาประกอบอยู่ก็ไม่นี่ก่อน ก็ปวดฟันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เจอข้าวไป2ถ้วยครับ
อิ่มแล้วครับ
อยู่เลย
มากินโยเกิร์ต
คน แม่ทุกคนเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้างจะไปรู้อะไรผมเนี่ยมาถึงเขาขอถ่ายผมคนแรกเลยนะ
ถ่ายรูปกับผู้ใหญ่แล้วค่ะแต่ผู้ใหญ่เขิน ขอถ่ายหลังร้านแอบมาหน้าร้าน
ผมว่าถ่าย
ร้านแอบไปหลังร้าน
แถมแจกลายเซ็นด้วยนะให้วางมันด่าได้อีกเมื่อกี้
ไอ้วางค่ะ
ลายมือหรืออะไรนะ ลายมือ ระวังนะ ก็มาแล้ว ใครจะถามหาเตนาวอีกนะ เตนาวมาแล้วเนี่ย กูว่าแล้วไปแล้วถามเต ไอเตเพิ่งออกมาจากกล้องเองถามหาเตอีกแล้วนะ
ทำไมถึงมีเสียงสอง
เมื่อกี้กินข้าว
หัวไซ
โอ้ย เอบวกนั่นแหละพี่
งานอะไรเลี้ยงข้าวน้องๆครับเลี้ยงอาหาร ขนมจีนอาหาร เด็กๆนอนดึกจังโอ้ยวันนี้พูดถึงยังไม่นี้นะเพิ่งจะ3 ทุ่มเองครับ ปกติน้องเก็บโทรศัพท์4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งหมดนะ วันนี้เพิ่ง3 ทุ่มเองทุกคนวันนี้เลิกซ้อมเร็วนะปกติวันเนี้ยคือเพิ่งจะเริ่มมากินกันเองนะ
กิน
ก๊อฟ
ผักกินไปรอบนึงแล้วหิวอีก
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวน้องที่มันมากินเร็วอ่ะมันจะวนกันมาอีกรอบหนึ่ง
รีบกินรีบไปอ่ะผู้ใหญ่
นี่ยายซีกลับมาซ้ำเลยนะเนี่ย
ซีบอกติดใจแม่แม่
คนก็จะไปว่าแต่ยักษ์นะ ซีหัวไซยังมาเบิ้ลรอบสองแล้วนะ
ผู้ใหญ่ขากลับก่อนนะคะ
ไปแล้วเหรอครับ ครับแม่อยู่ที่ไหนครับ
บางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่โอ้ครับครับ ยินดี แล้วเหรอครับอยู่ที่ไหนครับนนทบุรี
มาด้วยกัน
รถจอดเหรอครับ โอเคมากี่คนครับผมเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะครับนะครับครับไว้มีโอกาส เจอกันใหม่ครับ ครับ
แต่แค่ทำงานผม
นี่ไงในนี้แหละเขาบอกว่าพอก๊อฟ มา
ครับ
พอก๊อฟมาแล้วนะทุกคน
ข้าวแล้วสองถ้วยเมื่อกี้ข้าวต้ม ข้าวน้ำแกง
เอาส้มไหมคะผู้ใหญ่
ส้มนะส้ม
ผมจะกินได้ไหมเนี่ยบ้าง
ส้ม
ผมกินได้ไหม
พี่นัท พี่นัทพี่นัท
โอ้มาแล้ว
ถุงส้มอันเนี้ยให้ผู้ใหญ่เก็บไว้ให้น้องใช่ไหมข้างหลัง
ใช่
แล้วก็ตะกร้าส้มให้น้องม.1ถึงม.3ใช่ไหม
กล้วยส้มที่เหลือเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เอาไว้ให้น้อง
ครับเนี่ยเดี๋ยววางไว้บนโต๊ะเรียงได้เลยแบบ
ลูกซี
ปากก๊อฟ ดัดฟันน่ารักนะตอนนี้เจ็บอยู่นะครับนะ
รอ
ก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อช่องมั้ยเนี่ย
ไม่เปลี่ยนนะรอดูรอ
ฟกฟันเหล็ก นี่
เรื่อง
บางว่าจะไปดัดมั้งวะมึงเอาไอ้วางไปดัดเลยเนี่ย ไม่ใช่ดัดฟันนะดัดสันดาน
มันต้องกินเหมือนฮิปโปอ่ะไอ้แบบกินไปเลยอ่ะ
เออ ไอ้เงี้ยมึงว่ากูว่าเนี่ยกินเหมือนฮิปโป
ไม่ผม
กูกำลังกิน
มาดูผม เคี้ยวไม่ได้
อาวางแม่งกินอยู่แล้วแม่งปวดฟันไปทุกคนมาเลยแบบ
พูดเลยอ่ะดัดสันดาน
บักก๊อฟเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ว่าวางเนี่ยโอ้ย
ต้มหยุดต้มหล่นเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะไปกันแล้วนะทุกคน กินแตงโมคายเม็ดไหม
แล้วสิไม่ขาย
เหมือนบางอะ
มากินส้มไม่ขาย เม็ดส้มอ่ะบาง
วันนั้นคนก็มาถามบางอยู่ว่า
บางกินขายไหม
ไม่ขาย
บางส้มอ่ะส้มบางขายปะ
ไม่ขาย ส้มก็ไม่ขายเม็ด ขี้เกียจขาย ไปแล้วไปกันแล้วทุกคน
เจอกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเตอยู่นี่นะใครจะถามนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศที่ร้านผู้ใหญ่ซ้อนนะคะ วันนี้มี FC แม่ๆนะคะ มีบินมาจากต่างประเทศก็มีนะคะ เลี้ยงน้องๆทีมหมอนทองทั้ง